สวัสดีครับ พบกับร้านเบิร์นจัดทรงนะครับ พร้อมขายอีกหนึ่งคันนะครับ นูโว ห้า เอ็ม วาย ตัวเก่าแท้นะครับโหคันนี้หล่อๆเลยครับอะไหล่แท้เกือบทั้งคันเลยนะครับคันนี้ หล่อมาก ชุดสีสภาพเบิกใหม่นะครับ สวยลายริ้วรอย ไม่แตกไม่หักนะครับ ไม่มีลมนะครับ สวยเลย ให้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ปั๊มบนฐานดำแท้นะครับ ประกับ Active นะครับ สวิตช์ไฟ เอฟ แซด อาร์ นะครับ สวิตช์สตาร์ทโดมิโน ชุดหน้าฟีโน่นะครับ จานจูปิเตอร์แท้นะครับ ปั๊มล่างผีเสื้อเล็กนะครับ สาย เอช วาย บี โช้คหลัง วาย เอส แท้นะครับ ท่อ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ล้ออาร์กอนนะครับ อาร์มเจาะนะครับ ดุมเจาะนะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี วิงหน้าหลังนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ มือซ้ายโดมิโนนะครับ ครอบแข้งครบนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับใสๆนะครับ พาได้ฟังครับ เครื่องฟิลเดิมๆนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ ขับใช้งานสบายครับ เอาไปต่อยอดได้นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดังนะครับ ไม่เงียบนะครับ ท้ายหอนแค่ตอนรอบต่ำนะครับ ขับเร็วก็เงียบอะครับ ตามสไตล์นูโวเลยครับ ไม่กุกไม่กักนะครับ เงียบนะครับ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มครับ ตามนี้นะครับ ระบบไฟใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ เห็นบ้างไม่รู้ ตามนี้ครับผม สวัสดีครับ